ตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็กๆครับ เลี้ยงก็เล็กๆครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC และผู้ติดตามและอาจารย์ทุกๆท่านครับผม วันนี้ก็ ออกหมายครับผม ก็ หมายหน้าปากซอยซอย0ครับที่เห็น คูอ่างไว้นะครับผม เห็นคูอ่างไว้ฝั่งนู้นครับผม วันนั้นตัวเมียโดดใส่นะครับ ยังเหลือ2กุ๊กกับ1กุ๊กครับ แต่ไม่รู้ตัวไหน อ่างครับผมได้ยินเสียงครับ อ่าง 3-4 คำครับผม อันนี้ก็เอานี่ครับ2กุ๊กเก่ามาครับผม หมายก็ใกล้ๆบ้านครับผม เมื่อกี้ก็ได้ยินครับขันอยู่ข้างในครับผม ครับผมเดี๋ยวมาดูหมายครับ ครับผม หมายก็เป็นหมาย นี่ครับ หน้าปากซอยซอย2ครับผม วันนั้นมากันนู่นครับอยู่ข้างในครับผมอยู่ตรงต้นกฐินครับ นี่ครับขันอยู่ครับผม ขันอยู่ข้างในครับ มันมีคูอ่าง 3-4 คำครับผม นี่ครับขันอยู่ข้างในครับผม ครับผม เดี๋ยวไปใส่กันครับผม ติดถนนด้วยครับเสียงจะดังหน่อยครับผม ใส่ตรงนี้ครับผม โอ้ย มาคูใกล้ๆก็ไม่ลงครับผม อ่างครับ ตีปีกไล่ตัวอื่นไปทั่วเลยครับผม มาเข้าหลายตัวครับ ทำท่าจะสู้ก็ไม่สู้ครับผม เกาะอยู่ยอดครับใส่กิ่งนี้ครับเกาะอยู่ยอด เรียกใส่นกต่อครับผม จุดแรกก็ บินไปบินมาหน้าพะเนียดครับผม ไล่ตัวอื่นครับไอ้คูอ่าง ไล่หนีหมดครับผม แต่ตัวเองไม่เข้าครับ โอ้เก็บแล้วครับผมร้อนแล้วครับ ได้แต้มนะครับผม ครับผม มาถึงรถแล้วครับโอ้ โดดเข้าหลังพะเนียดครับผม โดดเข้าหลังพะเนียดแล้วก็ บินวนครับผม ไอ้คูอ่างครับ แต่ว่า ไม่เข้า ใกล้นกต่อเท่าไหร่ครับ นกต่อคูใส่ก็บินวนครับผม ครับผม เก็บแล้วครับผม ครับผม หมายก็เป็นหมายคูอ่างครับ บางทีก็หลุด4ครับผม บางทีก็หลุด3ครับ บางทีก็2ครับผม ไล่ตีตัวอื่นครับผม โอ้ ครับผมหมายก็หน้าปากซอยซอย0นะครับผม เป็นหมายอ่าง ครับผมเก็บแล้วครับร้อนนะครับผม ครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ